พี่น้องผมลองเบิ่งว่าเนี่ยครับ เป็นประเพณีอันดีงามของบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ประเพณีอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบั้งไฟดอกเขาจูด เขาขุดไปทีมงานของเฮาเนาะครับเนาะ บ่าวมีสิพายาวเกินว่าเขาจูดบั้งไฟดอกพุ้นล่ะพี่น้อง กับอีสานบ้านไข่หนุ่ยเยดี ย่านเสียงบังกะพงพี่น้อง
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะพัดลมนะครับ พัดลม เราจะเปิดทั้งหมด 12 ใบ 12 หมายเลขครับ หมายเลข
พี่น้องผม เดี๋ยวเฮาไปจับฉลากกัน คนหลาย แล้วก็ถ่าหลายพร้อม
รางวัลเราเยอะมากเลย พัดลมเนี่ย โอ้โห เป็นสิบสิบ
เป็นหยังคนคือยืนถ่า
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งไปสาย พ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งไปสาย
โอ้ย ของรางวัลฝั่งนี้เหลือหลายอยู่เด้ครับ มีฮอดซุ่มไก่ ซุ่มไก่ทันได้ออก
ได้แล้วบ่ ไอ้กับไฟอยู่ไอ้ขันไอ้ที่เขาไอ้ขันเงินนะครับ
เอาไว้ของขลัง
เหลือห้าใบ พ่อพี่น้องหาเชิญด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวสิว่าเว้า
ครับพี่น้องผม เอา กับยูทูบช่องอีสานบ้านเอง ห้อมฝังบั้งไฟดอกพี่น้อง ห้อมฝัง เดี๋ยวเฮาก็จูดกัน
ผู้ใดเลี้ยงไก่มาเอาเด้อนี่
เหลือหมายเลขไหนบ้างคะแม่
บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้อพี่น้อง เอาจริงเด้อ แล้วก็บ่าวสาวบ่พูดพร่ำทำเพลงพร้อม จูดทันทีพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดจุด
เลขมงคลเลขดีคนไปฝัง
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สามหมายเลขนะคะ
โต๊ะแน่เนี่ย โต๊ะแน่เนี่ย
ตู้บ่ครับ ตู้บ่ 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 อันนี้สิมาตู้ว่าซั่นพี่น้อง คนนี้สิมาตู้ ตู้บั้งไฟดอก เอาจริงเอาจังบ่นี่ เอาจริงบ่ เอา 500 500 500 500 จัดไปพี่น้อง
ผู้ใดมีบัตรอยู่ในมือขอความร่วมมือยกมือขึ้นมา
เพิ่นบอกว่าตั้งแล้วต้องจูด นี่คือศักดา
ท่านได้เบอร์แล้วนะฮะ
เพิ่นบอกว่าตั้งแล้วต้องจูด นี่คือศักดาซะพี่น้อง จัดไป เพราะก็แล้ว
ยิ่งสี่บัตรด้วยกัน จะมีคนจับสลาก
เห็นแล้วจัดไปพี่น้องผม
เบอร์ที่โดนจับขึ้นมาจะเป็นเบอร์ของผู้โชคดี
กวนหมู่เลยว่าซั่น บั้งไฟดอกมันหลาย แต่ว่าเฮาขอกวนหมู่เลย
ตอนนี้ทำการเสี่ยงทายแล้ว ผู้ใดมั่นใจว่าเจ้าของดวงดี ขอเรียนเชิญเป็นตัวแทนจับจ้า ผู้ใดมั่นใจว่าเจ้าของดวงดี
ผู้ใดผู้จุด
ขอเรียนเชิญเป็นตัวแทนจับจ้า
เอาครับผม เอาทิศจี้จัดไป
ผู้ใดมั่นใจว่าเจ้าของดวงดี เอา ขอเชิญ
ติดข้าวออกรัวๆ เลยนะครับ
เอาพี่น้อง มาแล้ว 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 ว้าย ถอย
คันพ่อแม่จับได้สิตก สิตก สิเป็นของ
มาเด้อพี่น้องเด้อ บั้งแรกจูดก่อนหมู่ แล้วก็บ่เกรงใจผู้ใดพี่น้องผมจัดไป
ข้าวออกรัวๆ
เอา ถ้าเบิ่งพี่น้อง มันสิมีไฟน้อยไฟหลาย บั้งไฟดอก พี่น้องได้เห็นนำกันตอนนี้
ระวัง
สุดยอดพี่น้องผม
เด้อ ไฟดอก
สุดยอดพี่น้องผม
ระวังนะครับ ถอยออกมานะครับ
ผู้ใดถือหมายเลข 22
ผู้ใดถือหมายเลข 22 เดินมาด้านหน้าได้เลยนะ ขอดูด้านข้าง
งามบ่งามเบิ่งเอาพี่น้อง
ผู้ที่ได้รับรางวัล
สูงส่ำนี่บ่ มันสิสูงส่ำนี่บ่ ต้องสูงกว่านี้พี่น้อง สูงแล้ว บอกแล้วว่าค่ายเฮาบ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องผม ก็ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม พี่น้องผม จัดไปบั้งไฟดอก บั้งไฟดอกเงินล้านพี่น้องผม บั้งไฟดอกเงินล้าน
ไทยเลย ไทยแล้ว วันนี้เรา
บอกแล้วว่าเฮาน่ะสุดยอดพี่น้อง
แล้วว่าสุดใจครับ รู้เหรอ
ถอยออกมานะครับ ถอยออกจากรัศมีบั้งไฟดอกนะครับ
ตอนนี้ก็ปิ้งย่างของเรานะครับ คุณเท่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินปิ้งย่างบ้านพี่เขาเลยนะครับ บ้านพี่เขาอยู่ไหน ติดต่อมาไหม
เอาให้เบิ่งเต็มๆ พี่น้อง ให้เบิ่งเต็มๆ บั้งไฟดอกของภาคอีสานเฮา สุดยอด สุดยอดบ่พี่น้อง สุดยอด สุดยอดบ่พี่น้องผม
พี่เสื้อแดง ชายหนุ่มรูปงามเสื้อแดงเอาไปเลย
เบิ่งกันให้สุดๆ ไปเลยพี่น้อง
ตอนนี้ก็สวยงามมากนะครับ
บ้านข่อยเอิ้นว่าหมออีนาง บ้านเจ้าเอิ้นว่าแนวใด เอิ้นคือกันอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง เอิ้นหยัง
บ่ทันเบิดพี่น้อง เอาเบิดแล้วบ่ สุดยอดบ่พี่น้อง ผมบอกแล้ว ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองมันสุดยอดส่ำใดพี่น้องผม
นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นงานเรานี่
เอาเงินให้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ติดตาม ติดต่อ